สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ขอนำเสนอเมนู แกงหน่อไม้ค่ะทุกคน แกงหน่อไม้สดนะคะเนาะ ไปตลาดมาได้หน่อไม้ จากร้านยายกระแตแฮมาก็เลยเอามาแกง คิดอยากแกงหน่อไม้นะคะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมาทำคลิปแกงหน่อไม้ให้พี่ให้น้องได้รับชมกันค่ะทุกคน อันนี้เขาก็คั้นยำน้ำอันยานางแล้วนะคะ ก็เอามาใส่หม้อหลังจากที่ต้มหน่อไม้ให้มันจืดแล้วนะคะ ทุกคนจืดพอประมาณเอาก็ใส่หม้อเก่าเตาไฟฟ้าเหมือนเดิมค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงนะคะก็สิมีบักงูเงี้ยวผักอันชะอม แล้วก็เห็ดหูหนู เฮาก็ใส่ลงไปเลยนะคะเนาะนี่ ใส่บักงูเงี้ยวเขียวขอ ลงไปเลยนะคะ จะเขาเอิ้น บางพื้นที่เขาก็เอิ้นบักป๋องแปงว่าซั่นแล้วก็ใส่เห็ดหูหนูลงไปเลยค่ะทุกคนในระหว่าง ที่รออันเต้าเดือดนะคะเนาะ เตาไฟฟ้าก็แป๊บเดียวถ้าเดือดแล้วก็แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะทุกคน อยู่กรุงเทพก็ใช้แต่เตาไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายเตาแก๊สก็บ่ได้ใช้หรอกค่ะเตาแก๊สเพราะว่าที่นี่เขาบ่ให้ใช้เตาแก๊สนะคะเนาะบ่ได้ใช้เตาแก๊สแต่ว่าใช้พวกเตาไฟฟ้าอะไรเงี้ยได้อยู่นะคะเนาะ อันนี้เป็นเครื่องเคียงค่ะทุกคนหน่อไม้บ่หลายดอกค่ะได้หน่อไม้มาน้อยเดียว แต่ว่าเครื่องเคียงนี่ก็ หลายเติบอยู่นะคะเนาะทุกคน อันนี้เดือดแล้วนะคะเราก็ใส่เห็ดลงไปอีกนะคะเนาะ เดือดแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปอีก มีเห็ดฟางด้วยนะคะทุกคน ใส่เห็ดฟางนำจ้า เดือดฝุดๆแล้วนะคะทุกคนปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ผักชะอมลงไปค่ะ หรือว่าผักคะบ้านเฮานั่นเองจ้าบ้านต่างจังหวัด เอิ่นว่าผักคะนะคะ แล้วก็ใส่ใบแมงลัก หรือว่าผักอีตูลาวเด้อจ้ะทางบ้านครูออยจะเรียกว่าผักอีตูลาวนะคะ ใส่ลงไปใส่หลายหอมหลายนะคะเนาะ มักกินค่ะครูออยชอบกินนี่แหละผักอีตูลาวหลายๆใส่หลายๆ แล้วก็ผักชะอมใส่ลงไปเป็น ก้านจั่งซี้เลยเด้อจะเอาไปกินนะคะเนาะกินด้วยกันกับหน่อไม้เข้ากันเข้ากันจ้ะพี่น้องนี่ มีลูกโดดด้วย โอ้ยแซ่บคักทุกคนสดน้ำร้อนๆ ใส่ชะอมลงไปแล้วก็หอมทะลุจอค่ะทุกคน หอมทั่วห้องเลยเด้อนี่ค่ะ แซ่บๆนำกันจ้ะทุกคนจ้า แกงหน่อไม้สูตรเด็ด สูตรอีสานบ้านเฮานะคะเนาะ อาหารอีสานบ้านๆแต่ว่าอร่อยระดับภัตตาคาร เบิดเท่านี้แหละค่ะ ทุกคนกับแกงหน่อไม้นี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะนานๆกินทีอร่อยมากซื้อเขาก็บ่คือ จั่งเฮาแกงเองเด้จ้ะทุกคนแกงเองอร่อยที่สุดแล้วเฮาอยากใส่นัวหลายเฮาก็ใส่หลายๆนะคะเนาะ ใส่ปลาร้า ลงไปเนาะค่ะเนาะกลมกล่อมโอ้ยรสนัวได้รสที่ตัวเองชอบค่ะทุกคนเพราะว่า คอยเป็นคนชอบกินนัวเนาะจ้ะเนาะ กินอร่อย กินอร่อยนอนหลับแซ่บนะคะทุกคน นี่แหละ บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ ถาดเลยนะคะถาดสเตนเลสค่ะตักใส่ถาดเลยนะคะเนาะ นี่ ครัวน้อยๆของเราเนาะค่ะเนาะ ครัวน้อยๆของเราทำกับข้าวกินเองวันหยุดนะคะ มื้อวันหยุดก็ สิมักเฮ็ดกับข้าวกินเนาะค่ะมักกินอันใดก็เฮ็ดกินอันนั้น กับข้าวอีสานบ้านเฮา กับข้าวลาวๆเนาะค่ะเนาะแซ่บที่สุดแล้วนะคะเนาะแซ่บที่สุดเบิดกับนี้แล้ว อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องป้องปาย เพื่อนๆพี่น้องนะคะ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาส่งกำลังใจให้รับชมคลิปจนจบเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเด้อจากขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆเจริญในหน้าที่การงาน มิตรภาพ นะคะเนาะมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่คิดฮอด ทุกผู้ทุกคนคือเก่าเด้อจากพี่น้องป้องปายนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ